สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาออกมาเลาะทะเลเนาะ เออ วันนี้จะพาออกมาทะเล PMY เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้เลาะหาของกินนะคะ แต่ว่าเราจะเลาะทะเลแบบนี้ เออ อันนี้เป็น PMY นะ เบิ่งบรรยากาศทะเลพี่น้อง บรรยากาศทะเลแบบระยองยามแลงเนาะ สวยๆเลยค่ะพี่น้อง อืม เออ นี่ PMY ยามเย็นเนาะ นี่ก็จะมีจุดนี้จะเป็นจุดที่เขาขายของ แล้วก็ให้พวกนักท่องเที่ยวน่ะนั่งกินข้าวได้นะ จะมีร้านอาหาร คันมา PMY บ่ต้องย้านว่าบ่มีของกินเด้อพี่น้อง ของกินหลายโพด ร้าน ของกับข้าวหลายหลาย แต่ว่าถ้ามาวันศุกร์เสาร์รถจะเยอะกว่านี้นะ อืม มาศุกร์เสาร์หรือมาเสาร์อาทิตย์จั่งซี้รถ รถ รถสิหลาย เออ แถวเนี้ยก็คือนั่งได้นะ เขาไม่ได้ว่านะ ก็คือ หรือสิเอาของมากิน หรือสิเอาเสื่อมาปูนั่งก็นั่งได้พี่น้อง บรรยากาศนี่ อันนี้เราจะไปทางหาดสุชาดา อืม รถขายของเยอะมาก ปกตินี่จะมีคนมาวิ่งเดะ มา มาแล่นตามริมหาดนี่ก็จะมีคนมาแล่นอยู่นี่ บรรยากาศก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สวยงามอยู่เดะ อืม แต่ว่าสิหาหม้องจอดรถยากแหน่จักหน่อย แล้วก็ถ้าน้ำลงนี่ก็ลงไปเล่นน้ำได้นู่น เห็นไหมเขาเล่นน้ำอยู่ เออ คือเขาเล่นน้ำเยอะมาก อืม อืม เบิ่งเอา ยามแลง เดี๋ยวเราจะไปทางนู้น อุ๊ย แต่วันนี้น้ำลงเยอะมากเลย มื้อนี้น้ำลงแรงหลาย อยากลงไปถ่ายให้เบิ่งเดะว่ามันมีปูมีปลาบ่ เป็นสิลงบ่น้อ เดี๋ยวค่อยลงไปเรื่อยๆก่อน นี่พี่น้อง นี่ อุ๊ย น้ำลงเยอะมากวันนี้ บรรยากาศดีมาก อันนี้ตอนนี้ก็คือห้าโมง ห้าโมงครึ่งประมาณนี้ อันนี้ของน้ำสาธารณะ มาใช้บริการได้นะ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำสาธารณะก็มีเด้อ เขาสำรองไว้อยู่ แต่ว่ามีหนึ่งจุดนะ เออ บ่ได้มีหลาย เออ กับข้าวกับน้ำเยอะนะ คนขายลูกชงลูกชิ้น คนขายส้มตงส้มตำเยอะมาก อืม นี่หาดสวย ระยองบ้านเรา สามารถมาเดินเล่นมาเดินอะไรได้นะ นี่เห็นไหมเขานั่งกินข้าวกัน เออ ส่วนมากปกติคนบางคนเขาก็จะออกพาลูกออกมานั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยแล้วหรือว่ามีครอบครัวเขาก็จะออกมาเหมือนเป็นครอบครัวเนาะทำกับคงกับข้าวมากินริมทะเลนี่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ อันนี้ร้านอาหาร ร้านอาหารนี่ อยากให้เลือกกินเอานะ อืม ลองเดินๆดูอะไรอย่างเงี้ย ราคาอาจจะแบบเหลือบๆกันแหน่จักหน่อยร้านขายดีร้านขายแพงร้านขายถูกเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าความอร่อยนี่บ่รู้นะคะ เพราะว่าบ่ได้กินคือกันบ่ค่อยได้กินอาหารทะเลระยอง โดนแล้ว ส่วนมากจะทำกับข้าวกินเอง เนี่ยเธอ ดูดิ นี่ อืม คนเล่นน้ำนู่น อันนั้นก็เล่นน้ำ เออ อันนี้ร้านอาหาร อืม ก็จะมีก็จะมีฝรั่งฝรั่งอะไรมากินแต่ว่าไม่เยอะเท่าไร บรรยากาศดี เออ แถวนี้คือนั่งได้หมดเลยนะ คือมาจอดรถนั่งได้ ตั้งโต๊ะนั่ง ใครมีโต๊ะปิกนงปิกนิกอะ อืม เอามาทำกับข้าวมาแล้วก็มานั่ง ตามโขดหินปกติก็จะมีคนตกปลานะ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ไปไหน แล้วก็งัดอันเขาเอิ้นอิหยังเนาะ หาหอย หอยอิหยังวะ หอยแมงภู่ หอยนางรม เออ อันนี้ร้านอาหาร เออ อันนี้คือตอนห้าโมงรถรถจะยังไม่ค่อยเยอะ เป็นวันปกติด้วยแหละ เป็นวัน วันนี้วันพุธ เออ วันนี้วันพุธก็คนจะไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อะ คนจะเยอะแต่หาดสวยนะ PMY อะ เออ เนี่ยเขาจะทำ เอ่อ แท่นบังคลื่นไว้เนาะ เออ เนี่ย บรรยากาศก็จะสวย เนี่ย สวยมาก เนี่ยมีนกมีอะไรมาบิน เธอฉันอยากให้พวกเธอมาเห็น อืม นี่ นี่ คือวันธรรมดามันน่ามานะ แต่ว่า วันปกติ โอ้ มี มีป้าเขาเก็บขยะด้วย ดีมากเลยเนี่ย เออ เนี่ยเขาเก็บอะทุกคน เขากวาดแสดงว่าหาดตรงนี้น่าจะสวยงามแน่นอน น่าจะเป็นเจ้าของเขาด้วยมั้ง เออ สนับสนุนว่าดีดีดี มีคนกวาดด้วย เฮ้ย อยากออกมากวาดจังเลยอะ แต่ว่าไม่ไหวนะเนี่ย อันนี้ร้านขายของเยอะมากเลย นี่ทุกคนเห็นไหมระยอง ตรงเนี้ยจะสวยสุดแล้วคนก็จะมาจอดรถเล่นเยอะสุด อืม เออ เห็นไหมเขาก็จะติดป้ายไว้ห้ามเปิดเพลงเสียงดังนะ เพราะว่าคนน่ะเขาเอาเครื่องเสียงมาลง เขาอันรถอันซุมแต่งเครื่องเสียงมันมาลงมันบ่สงบหรอกพี่น้อง แต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันก็มีคนเปิดอยู่ดีเพราะคนเมามันหลาย อืม เนี่ยบรรยากาศดีมากทุกคน อืม โอ้ อันนี้เป็นร้านอาหาร ขึ้นใหม่ฝั่งเนี้ยจะมีร้านอาหารเยอะ เซเว่นเยอะเนี่ยเห็นไหม อาหารตั้งนะ เออมีร้านอาหารมีห้องนงห้องน้ำคือไม่ต้องห่วงนะมันสะดวกสบายนะทุกคนถ้าใครเคยมา เออ ตอนห้าโมงเลิกมาห้าโมงทุ่มหนึ่งแล้วยังออกมานั่งได้นั่งถึงเที่ยงคืนเลยก็ได้กินชิลๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโน่นมีโต๊ะ มีโต๊ะมีเต๊ะมานั่งอะสบายเลยเนี่ย เออวัยรุ่นวัยรุ่นเขาก็จะมานั่งกินกันกับคงกับข้าวมาถ่ายรูปถ่ายรูป เลิศ พี่น้อง เห็นบ่ล่ะ บรรยากาศดีสุดๆเลยพี่น้องนี่ แต่เมื่อคืนนี้ลมแรงนะเมื่อคืนนี้ก็จิมมี่ก็ออกมาอยู่นะแต่ว่าลมแรงวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเบิ่ง เปรี้ยวอะล่ะนี่อันนี้เขาจะนั่งกันเป็นคู่เป็นคู่เออ นี่เห็นไหมล่ะอันนี้มาคนเดียวเหรอคะ เฮ้ยอะเฮ้ยผูกเปลก็มี เนี่ยก็อย่างเงี้ยแล้วเขาออกมานั่งเนาะพี่น้องมันก็จะมีจุดให้นั่งอยู่ เออนี่เบิ่งแต่หาดอะสวยอะใครมาถ่ายรูปที่ PMY แนะนำเลยหาดสวย สวยมากนี่ อืมเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งร้านอาหารหม้องนั้นเนาะพี่น้องไอ้ไปเบิ่งอันร้าน ขายของสดด้วยเออพวกอาหารทรงอาหารสดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ริมทะเลอะเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นมาตอนเย็นหรือเปล่ามีเรือขึ้นหรือเปล่าตอนเย็นไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนว่ามีของสดบ่ เออ แต่ว่านี่ก็บ่ค่อยกินของสดอาหารทะเลจั่งซี้บ่ค่อยมักแหม เช่นปูเช่นอิหยังจั่งซี้บ่จักสิเอาไปเฮ็ดหยังกิน อันนี้ก็คือมาผูกเปล นอนได้ตามต้นไม้ เห็นไหมสบายเปล่าล่ะชิลเปล่าล่ะนี่อันนี้ก็มีแต่เปลเห็นไหมล่ะคือคนไหนมีเปลก็เอาเปลมาผูกนอนได้นะเออมันเลิศนะ อุ๊ย ท่อใหญ่ยาวเชียว เออมาปิ้งยงปิ้งย่าง สวยบรรยากาศตอนเย็นเออส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอัน